เอ้ยเปิดตัวอะไรกันนักกันหนาเดี๋ยวเปิดตัวเดี๋ยวเปิดตัวเดี๋ยวมีข่าวกับคนนั้น เดี๋ยวมีข่าวกับคนนี้โอ้โหกระดีกระดากันใหญ่กากันกันสุดๆโอ้โห แหมนะไม่ต้องเกรงใจใครเขาแล้วล่ะนะเอาแชมป์ไปเลยนะยกแชมป์ไปเลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องแข่งกันแล้ว ถามจริงเหอะ นะ ถามจริงๆไม่คิดจะหยุดไม่คิดจะเปิดโอกาสให้ทีมอื่นเขาบ้างเหรอ ฮะ พอไม่มีแบ็คขวาก็ไปเอาเจเรมี่ฟริมปงมาแทนก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเปิดตัวดาวเตะค่าตัวแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะแพงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยฟลอเรียนเวียสล่าสัตว์เอ้ยไม่ใช่ล่าสุดโอ้โหแบ็กซ้ายคนใหม่มาแล้ว ยิ้มแฉ่งเลยทีเดียวเสื่อมเอาไม่ใช่เสื่อมสวมเครื่องนุ่งห่มหงแดงอย่างภาคภูมิใจสารภาพตามตรงนะฮะเห็นแล้วก็ได้แต่ทำตาละห้อยแบบเนี้ยกับขอบตาตัวเองดู มัน ร้อนเผาชบกล พูดถึงแบ็กซ้ายคนใหม่ของพวกพี่ๆนะครับมิลอสเคอร์เคสก็ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายที่เนื้อหอมมากที่สุดคนหนึ่งนะครับหลายทีมเนี่ยจ้องตาเป็นมันเลยทีเดียวทำจมูกบานเข้าบานออกซอยบันเด้าแบบเอวกระต่ายเลยแหมอยากจะเอานะเอานะเอาตรงๆเด็กผีอย่างผมเนี่ยก็แอบคิดแอบฝันอยู่เหมือนกันเฮ้ยแบ็กซ้ายไม่ลงตัวสักทีนึงไปเอาไอ้มิลอสเคอร์เคสจากบอลหมัดมานี่ไม่เลวเลยนะโอ้ลีลาการเล่นมันเมามันดีอะนะมันเติมเกมรุกนะครับเปิดบอลได้ตัดบอลเข้าไปอัดได้แล้วก็เกมรับเนี่ยโอ้โหมีการเสียบสกัดที่หนักหน่วงนะครับแม่นยำและเด็ดขาดดีคือเป็นผู้เล่นแบบพันหมาบ้าคนหนึ่งในเกมรับส่วนเกมรุกเนี่ยก็เป็นแบ็กจอมบุกนะเติมเกมรุกได้สนุกสนานก็ในสายตาผมเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เมามันใช้คำนี้แล้วกันเป็นผู้เล่นที่เมามันคนหนึ่งนะครับกลับกลายเป็นว่าไปอยู่กับลิเวอร์พูลก็ใช่สิ <laughs> นะใครก็จะมาเอาแหมคนจนๆไม่จริงๆก็ไม่ใช่คนจนหรอกก็เคยเป็นเศรษฐีแต่ว่าถังแตกนะถังแตกเขาก็หมางเมินไม่เหลียวแลเพราะว่ามึงไม่รวยเหมือนเก่านอกจากจะไม่รวยเหมือนเก่าแล้วก็ไม่หล่อเหมือนเดิมอีกต่างหากใช่สิ นะแหมใครมันจะไปแบบโอ้โหเทพบุตรเหมือนพวกพี่ๆเขาล่ะนะเขาก็ไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะฮะแล้วก็โอ้โหแบ็กซ้ายดีกรีนะฮะเต ติดทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเอาพูดตรงๆว่าพูดง่ายๆว่าเป็นแบ็กซ้ายยอดเยี่ยมถ้าติดทีมยอดเยี่ยมก็ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาลที่แล้วแถมยังมีชื่อเข้าชิงรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ PFA อีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันก็การันตีนะครับว่านี่คือแบ็กซ้ายที่มาเร็วแรงทะลุนรกที่สุดณ จุดนี้ที่สำคัญนะครับลิเวอร์พูลซื้อมาในราคาที่ย่อมเยามาก4 มิบล้านปอนด์เท่านั้นเองย้ำอีกครั้งนะฮะลิเวอร์พูลซื้อมิลอสเคอร์เคสเนี่ย4 มิบล้านปอนด์ ถูกนะถูกมากถามว่าทำไมซื้อได้ถูกขนาดนี้ก็อันนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับริชาร์ดฮิลส์นะครับผอ.กีฬาของลิเวอร์พูลซึ่งก็มิใช่ใครที่ไหนก่อนจะมาเป็นผอ.กีฬาเนี่ยนะก่อนที่จะมาแอนฟินเนี่ยก็เคยอยู่กับบอร์นมัธนั่นแหละอยู่มา10 ปีแถมเป็นคนดึงมิลอสเคอร์เคสนะฮะมาค้าแข้งนะไปดึงมาจากอาแซดอักมาก็ไปดึงมิลอสเคอร์เคสเนี่ยมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกกับเดอะเชอร์รี่บอร์นมัธนะครับก็เลยมีความผูกพันมีความ คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วลิเวอร์พูลก็เลยโดนไม่เยอะ เห็นไหม ก็อาจจะมีโดนเยอะในรายของฟลอเรนเวียส แต่บทจะได้ค่าตัวที่มันย่อมเยา ก็ได้มาแบบย่อมเยาจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ลงตัวเพราะว่า ฤดูกาลที่แล้วนะครับแอนดรูโรเบอร์สันเนี่ยหรือที่ พวกพี่ๆเรียกว่าแลมโบ้เนี่ย อ๋อร็อบโบ้ <laughs> หรือที่พวกพี่ๆเรียกอย่างน่ารักน่ารักน่าโดนตบว่าร็อบโบ้นะฮะก็ โรยราชัดเจนนะครับฟอร์มตกลงไป นะก็จะ มีความผิดพลาดเนี่ย ง่ายๆเยอะขึ้นนะครับเท่านั้นไม่พอ เครื่องหมายการค้าของร็อบโบ้เนี่ยก็ ยุคเจอร์เกนคล็อปเนี่ยนะฮะมีแบ็กจอมบุกสองข้างข้างหนึ่งเทรนต์ข้างหนึ่งโรเบอร์สันโอ้โหเล่นอย่างกับปีกนะครับขึ้นไปเปิดบอลนะฮะขึ้นไปจ่ายบอลไป cross บอลไปแทงลูกทะลุช่องเนี่ย ก็จะเป็นผู้เล่นที่ทำแอสซิสต์ได้เยอะ ซีซั่นที่ผ่านมานี่ พี่โบนะฮะแอสซิสต์ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองขณะเดียวกันนะครับ แบ็กซ้ายอีกคนนึงก็คอตตาซิมิกาส กรีกสเกลเซอร์ <laughs> ก็ ดูแล้ว ขึ้นมาเป็นตัวหลักไม่ได้เป็นได้แค่อะไร แล้วก็ผมมองว่าลิเวอร์พูลก็ไม่ได้คิดว่าจะให้ซิมิกาสเนี่ยยืนเป็นแบ็กซ้ายอย่างถาวรแทนแอนดรูโรเบอร์สันโดยไม่ซื้อมาใหม่อยู่แล้วนะฮะแล้วก็มันชัดเจนหลังจากที่ไปซื้อมิลอสเคอร์เคสมามิลอสเคอร์เคสเนี่ยโอ้โหตามข่าวเขาบอกพูดได้เนี่ยต่ำๆนะฮะ4ภาษาถามว่าทำไมโอ้โหพูดได้เยอะจัง ของกูแค่ภาษาเดียวนี่ยังยากเลยนะเคอร์เคสเนี่ยคุณย่านะฮะคุณย่าคือแม่ของพ่อเนี่ย แม่ของพ่อเนี่ยเป็นชาวฮังการีนะครับคุณพ่อ นะฮะ คุณพ่อเป็นอะไรไม่รู้อะแต่ที่แน่ๆไอ้เคอร์เคสเกิดที่เซอร์เบีย เกิดที่เซอร์เบียเพราะฉะนั้น ได้แน่ๆแล้วสองภาษาคือ เซอร์เบีย ตอนที่เกิดเนี่ยมีคำว่า and มอนเตเนโกรด้วยนะแต่ตอนนี้ไม่มีละเกิดที่เซอร์เบียนะมีเชื้อสายฮังการีแล้วก็เลือกเล่นให้ทีมชาติฮังการีนอกจากนี้ยังพูดภาษาเยอรมันได้นะครับแล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้แน่นอนเพราะว่าค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกบางทีอาจจะพูดดัชนะฮะเพราะว่าเคยไปอยู่กับอาร์เซอักมาเท่านั้นไม่พอตอนอายุ18อยู่กับเอซีมิลานนะครับเป็นดาวรุ่งทีมเยาวชนของปีศาจแดงดำนะฮะแล้วก็คนที่ดึงไปก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนักเตะในตำนานเป็นแบ็กซ้ายในตำนานนะฮะแบ็กซ้ายยอดเยี่ยมตลอดกาลคนหนึ่งของโลกนี้และดาวอังคารอย่างเปาโลมาลดินีไม่ทราบว่าแฟนบอลรุ่นใหม่จะ คุ้นเคยชื่อนี้ไหมแต่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย ยุค 80 ยุค 90 นะครับเปาโลมาลดินีนี่คือโคตรของโคตรบอลนะฮะแบ็กซ้ายแบบสุดยอดทีมชาติอิตาลีสามารถที่จะเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กก็เหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับไม่แพ้ในตำแหน่งแบ็กซ้ายเลยพูดง่ายๆว่าแม่งเก่งและคลาสสิกทั้ง2ตำแหน่งอันนี้พูดถึงเปาโลมาลดินีเอาเป็นว่ามิลอสเคอร์เคสเนี่ยมันเหมือนถูกการันตีโดยแบ็กซ้ายยอดเยี่ยมตลอดกาลคนหนึ่งของโลกอย่างเปาโลมาลดินีแล้วกันยังนะฮะสรรพคุณยังไม่จบฤดูกาลที่แล้วครับเคอร์เคสเล่นในพรีเมียร์ลีกให้กับบอร์นมัธเนี่ย ตัวนี้น่าเป็นห่วงนะลิเวอร์พูลนะถ้าเราไปเปิดประวัติดูตรงนี้คือมันเล่นไม่หยุดเลยอ่ะมันบ้าพลังมาก นะพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหนึ่งเล่น38นัด แม่งลง38นัด <laughs> อาจจะยิงได้ไม่เยอะนะฮะก็เข้าใจได้เพราะว่าเขาเป็นกองหลังนะฮะเป็นแบ็กซ้ายยิงได้แค่2ประตูแต่แอสซิสต์ไปก็ถือว่าพอสมควรเลยทีเดียวคือทำได้5แอสซิสต์อายุยังน้อยมากแค่21กะรัตเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะครับยังมีเวลามากมายที่จะยกระดับตัวเองให้มันเก่งขึ้นนะครับให้มันมีคุณภาพคับตูดมากยิ่งขึ้นว่าแล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับพวกพี่ด้วยแล้วกันโอ้โหได้ของดีแบบไรแม่งเฮ้ยของกูแม่งดอกกูไอ้สัตว์เลย นะอะไรนักหนาแม่งซื้อเหี้ยอะไรเยอะมากซื้ออยู่นั่นแหละสัตว์เกรงใจคนอื่นเขาบ้างเหี้ยแม่งให้คนอื่นเขาซื้อบ้างเหี้ยเอาคนเดียวเลยเหี้ยมึงเหี้ยเนี่ยแม่งเฮ้ยโอ้ยอะไรกูจะเหี้ยเหรอเนี่ยเหี้ยแม่งเหี้ยกูไอ้สัตว์โอ้ยเอาโอ้โห